วันนี้นายอภิชาติไพรรุ่งเรืองประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย พร้อมกับ สิบ สมาคมในสหพันธ์ค่ะ เดินทางมาที่พรรคก้าวไกลเพื่อที่จะยื่นหลักฐานและข้อมูลของส่วยสติกเกอร์ ให้กับคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรว่าที่สสพรรคก้าวไกลนะคะ เพื่อที่จะขจัดปัญหาคอร์รัปชันในแวดวงการขนส่งที่มีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ค่ะ ซึ่งทางสหพันธ์เองนะคะ ก็ได้มีการต่อสู้และเรียกร้องมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นทุกรัฐบาลที่ผ่านมา สำนักงานตำรวจแห่งชาติ รวมไปถึงกระทรวงคมนาคม แต่สุดท้ายก็สู้กับส่วยสติกเกอร์ไม่ได้ อีกทั้งยังถูกข่มขู่อีกด้วย ราคาของส่วยสติกเกอร์ค่ะ มีตั้งแต่ระดับธรรมดาไปจนถึงระดับพรีเมียม บรรทุกได้ unlimit ผ่านทุกด่านไม่ต้องกลัวอะไร ซึ่งตรงนี้จะมีกระบวนการค่ะ โดยมีผู้มีอิทธิพลในพื้นที่รวมไปถึงตำรวจภูธรและตำรวจทางหลวงร่วมด้วย ส่วยสติกเกอร์คือช่องโหว่ที่รีดไถประชาชนค่ะ คุณวิโรจน์บอกว่ามีมูลค่าความเสียหายระดับพันล้านต่อเดือน และระดับหมื่นล้านต่อปี หลังจากนี้ต้องจับตากันต่อค่ะ ทางสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยและพรรคก้าวไกลจะจับมือร่วมกันปราบส่วยสติกเกอร์ทั้งหมด โดยจะเดินทางเข้าพบพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วที่มารักษาการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงต่อไป
หรือกฎหมายไม่มีความหมายดวลปืนยิงกันสนั่น
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
สมนาฏใหญ่ครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจผู้เสียหายโผล่แฉ
เสียหายยังรอเยียวยา